เร็วเอเคชนะเกียรติมาแล้วหนึ่งอ่ะยุคคันทร์นี่อะนี่ในห้องน้ำโอตรดีจันนาภาค่ะจันนาภาเปิดกล้องหน่อยครับ,บเปิดแล้วค่ะวันจ้าพี่เลววนโอเค,คอ๋มพอหนุจะเสียงง่วงตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ได้นะลูก วัรัชยาค่ะวรัชยานิชาอ๋อนิชาคุกกี้จอมขวัญค่ะไหนจอมขวัญเราหน้ามาดูนะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วอุณหภูมิอากาศโดยรอบมากกว่าก้อนอากาศอากาศจะจมตัวเพราะอากาศจมตัวเมฆที่เกิดคือเมฆบางือเม็กสเตรตัสดีมาก ถ้าถามต่อไปในเรื่องแนวปฏทาอากาศจะกลายเป็นแนวปะทาอากาศแบบไหนครับเมฆอุ่นดีมากแต่ถ้าอุณหภูมิก้อนอากาศโดยรอบดันมีอุณหภูมิน้อยกว่าก้อนอากาศจะทําให้เมฆยกตัวเป็นเมฆก้อนหนาที่เรียกว่าเมฆคิวมูล,ลัสถ้าเทียบได้ก็จะเป็นแนวปฏทาอากาศแบบเย็นดีมากบัฟข้อที่เจ็ดครับนี่เลยแผนที่อากาศที่เราทํากันเมื่อกี้นี้ บริเวณก็ขอหง,งอเป็นแนวปะธะอากาศชนิดใดและแต่ละบริเวณมีอาการเคลื่อนที่ของมวลอากาศหรือไม่อย่างไรมีแนวปะธะอากาศไหมมีปะจากสังเกตกไก่เป็นแนวะระอาะกาศเลยครับนี่สีไลเนี่ยสอนดีมากขอใครขอควายง,งงูแบบคงที่ดีมาก แล้วเขาถามว่าแลดแต่ละบ,บริเวณมีการเคลื่อนที่ของมวลอากาศหรือไม่ก็ไก่มีไหมการเคลื่อนที่ของมวลอากาศหมายถึงว่ามีการชนกันเคลื่อนกันไหมมีขอใครมีไหมครับมีนะครับมีเหมือนกันก็มวลอากาศร้อนโดนยกตัวในโลกขอใครมีไหมครับมีเหมือนกันแต่กองูล่ะไม่มีเพราะอะไรครับ เออมันค่อยๆเข้าหากันใช่ไหมครับนี่คือเฉลยเนาะทีนี้มาดูข้อนี้คุ้นๆไหมภาพนี้เออใช่นะครับคือข้อนี้เขาถามในเรื่องของให้ระบุค,ความสูงของฐานเมฆและอุณหภูมิจุดน้ำค้างจากกราฟเนาะอ,อุณหภูมิองก็เนอ่ยฐานเมฆเราจะรู้ได้ยังไงนะ รู้เมื่อค่าความชื้นสัมพัทธ์มันเท่ากับเท่าไหรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นแต่นี้เขามีค่าความชื้นสัมพัทธ์ให้ไหมเด็กๆไม่เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตว่าฐานเมฆจะเกิดตรงไหนให้ดูตรงจุดที่อุณหภูมิของก้อนอากาศเท่ากับอุณหภูมิจุดน้ําค้างฟังดีๆนะคือให้ดูจุดที่อุณหภูมิก้อนอากาศเท่ากับอุณหภูมิจุดน้าค้างจุดนั้นคือฐานเมฆเพราะฉะนั้นอีกราฟแรก ฐานเมฆคือสูงกี่กิโลเมตรครับจากพื้นดิน3กิโลเมตรใช่ไหมครับส่วนภาพที่2องุณภูมิจุดน้ำค้างอยู่ที่4กิโลเมตรโดยประมาณใช่ไหมครับแล้วค่าอุณหภูมิจุดน้ำค้างอ่ะอุณหภูมิจุดน้ำค้างคืออะไรอุณหภูมิจุดน้ำค้างคืออุณหภูมิที่ทําให้ไอน้ําในอากาศอุณหภูมิที่ทําให้ไอน้านะในอากาศเริ่มควบแน่นเป็นละอองน้ําโดยความกดอากาศเท่าเดิม แล้วเราจะรู้ได้ไงอุณหภูมิจุดน้ำค้างมันอยู่ตรงไหนนี่เลยแค่เริ่มต้นเนี่ยมันก็คือแสดงว่าเริ่มละเริ่มมีการควบแน่นเกิดขึ้นละเพราะฉะนั้นอุณหภูมิจุดน้ำค้างของภาพแรกคือ4-5องศาเซลเซียสต,ตามเฉลยโผล่มาตรงไหนตรงนั้นคืออุณหภูมิจุดน้ำค้างเลยนะแต่ถ้าอุณหภูมิจุดน้งค้างไปเท่ากับอุณหภูมิก้อนอากาศเมื่อไหร่จะเกิดเป็นอะไรทันทีครับเมฆหรือฐานเมฆฐานเมฆ แล้วถ้าอาจารย์ถามว่ายอดเมฆสูงเท่าไหร่ในกราฟนี้นี่ประมาณเนี้ยประมาณห้ากิโลโคสุดที่ห้าใช่ปะเออแค่นั้นเองวิธีการตอบนะครับบับข้อนี้ถ้ารู้แล้วลองดูซิภาพนี้เขาให้มาทั้งอุณหภูมิอากาศโดยรอบและความชื้นสัมผัด้วยเห็นปะ เขาบอกว่าถ้าข้อมูลอุณหภูมิอากาศโดยรอบและความชื้นสัมพัทธ์ที่ระดับความสูงต่างๆกําหนดให้อุณหภูมิบริเวณผิวโลกมีอุณหภูมิ20องศาเซลเซียสและเกิดการพาความร้อนให้ก้อนอากาศยกตัวจงตอบคาถามครับขอเลขที่12อยู่ไหมครับ12พูดให้อาจารย์ด้นหน่อยพรรษาอยู่ไหม โอเคพันษาลองดูครับบอกหน่อยสิว่าสถียรภาพอากาศในแต่ละช่วงความสูงเนี่ยช่วงตั้งแต่พื้นโลกจน,จนถึงสองกิโลเมตรพื้นโลกจนถึงสองครับผมจนถึงสองกิโลเมตรสถียรภาพอากาศเป็นยังไงครับเป็นสมเป็นคงตัวสมบูรณ์คงตัวไม่สมบูรณ์แบบมีเงื่อนไขหรือแบบคงที่ต่อมาข้อที่สองนะครับให้เลขที่สี่ครับจอมวัน โอเคลองขันตอบนะครับ 2- 4กิโลเมตรเป็นแบบไหนนะครับต่อไป 4- ีกิโลเมตรขอเลขที่8ครับใช่สีกิโลเมตรขอเลขที่8อัมพรนะครับข้อต่อไปเมฆที่เกิดขึ้นจะมีความสูงของฐานเมฆและยอดเมฆเท่าไหร่ขอเลขที่เอ่อเท่าไหร่ดีอวสิ 10, วันนี้วันที่12อเอาไปแล้วเลขที่3แล้วกันครับ สอบวกหได้สามะอยู่ที่6กิโลเมตรแล้วยอดนะครับ7อ่ายังไม่ถูกนะครับเพราะว่าเส้นนี้คือเส้นของอากาศโดยรอบนะไม่ใช่อุณหภูมิจุดน้ำค้างนะโซดาอันนี้ไม่มีเส้นอุณหภูมิจุดน้ำค้างลองดูใหม่ อันเนี้ยสีแดงคืออัตราไอเดเบติกแบบแห้งใช่ไหมสีฟ้าคือแบบอิ่มตัวเว่ยยอดละครับเท่าไหร่แน่หกกิโลสหรือ6 6เพราะว่าเราสังเกตจากจุดตัดใช่ไหมครับโอเคถูกต้องครับเดวจะเฉลยให้ฟังเพราะว่าฐานเมฆให้สังเกตจากค่าความซื้นสัมผัสที่ร้อซหรือจุด เริ่มต้นของอ,าตาอ,าาอัตราไอเดเบติกอิ่มตัวก็คือจุดนี้จุดสีฟ้าเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาสังเกตฐานเมฆสังเกตได้หลายอย่างมากเนาะดูตรงค่าความชื้นสัมพัทธ์นี่ก็ได้นี่เนาะเอาเร็วพันษาครับต้องขวันครับอัมพรครับพัรษาก่อนเลยลกูกอัมพรตอบเท่าไหร่ครับอัมพรข้อ แบบคงที่สรุปคงที่หรือไม่สมบูรณ์คงที่อ่ะคนอื่นว่าไงครับภาวะคงตัวสมบูรณ์พวาวาะคงตัวไม่สมบูรณ์พวาวาะคงตัวไม่สมบูรณ์อย่างมีเงื่อนไขและภาวะทรงตัวแบบคงที่โอเคฉเฉลยเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ศูนย์ยัน6กกิโลเมตรเนี่ยอุณหภูมิของก้อนอากาศทั้งหมด สูงกว่าอุณหภูมิของอากาศโดยรอบทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วอุณหภูมิของก้อนอากาศตัวนี้จะทําให้เมฆยกตัวสูงขึ้นเป็นเมฆก,ก้อนถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าเมฆถูกยกตัวเป็นเมกก้อนภาวะทรงตัวที่เกิดขึ้นจะเป็นภาวะทรงตัวไม่สมบูรณ์ไม่ทรงตัวสมบูรณ์ทั้งหมดเย่ yeah. ถูกคนเดียวถูกคนเดียวหรือเปล่าออมพรหรือเปล่าออมพรไม่น่ารักหรือเปล่าต่อไปอ๋อนี่ไงสอง ฐานเมฆ2กิโลยอดเมฆ6กิโลนะครับถ้าไม่มีอุณหภูมิจุดน้ําค้างให้นะครับจุดตัดของอากาศโดยรอบกับอากาศอิ่มตัวคือจุดที่จะเกิดยอดเมฆนะครับจุดที่จะเกิดยอดเมฆนะครับเออแต่ถ้าเป็นฐานทําไมฮะฐานดูที่อะไรแห้งเปลี่ยนเป็นอิ่มตัวใช่ไหมหรือถ้าเทียบก็คือจังหวะที่ความชื้นสัมพัทธ์มีค่า100%บับหมดแล้วเฮ้ย หมดแล้วนะครับก็หวังว่าวันนี้เด็กๆจะได้อะไรจากการเฉลยไปไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งพวกนี้เป็นข้อสอบทางซีนอยากให้ไปทบทวนเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าการเกิดเมฆมันคล้องกันหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพของอากาศที่เราเคยเรียนกันไปทั้งแบบสภาวะแบบทรงตัวสมบูรณ์ไม่ทรงตัวสมบูรณ์แบบมีเงื่อนไขแบบคงที่หรือแม้กระทั่งกระบวนการเกิดเมฆที่เป็น การพาความร้อนนะครับการเปลี่ยนแปลงของลักษณะภูมิประเทศนะครับในเรื่องของแนวปะทะอากาศและการลูกเขาก้าหาก,กันของอากาศทั้งหมดนี้มีความเกี่ยวโยงกันนะครับทั้งหมดนี้มีความเกี่ยวโยงกันทั้งสิ้นเนาะแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตรประจําวันเรามากๆนะครับฝากไปทบทวนด้วยในครั้งหน้าในครั้งหน้าเราจะเรียนกันไปนีถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในปัจจุบันโลกร้อน ครับ climate change อะไรทำให้เกิดโลกร้อนได้บ้างนะครับปจัจจัยใดโลกร้อนทำไมเราถึงมีกลางวันยาวกว่ากลางคืนทำไมหน้าหนาวเรามืดเร็วจังเลยทำไมหน้าร้อนเรายังไงก็ไม่ชัดไม่มืดสักทีหนึง่งนะครับวันคริสต์มาสย,ยานันวันเหมายันคืออะไรบอกลูกเวลาลูกคลอดออกมาลูกถามแม่แม่แม,แม่ทำไมทำไมทำไมแม่เป็นก้อนจังเลยบอกลกูคิวมมโลนิมัส ใช่ลูกเกิดมาพูดได้เลยนะครับเลือกเอาระหว่างลูกเกิดมาพูดได้เลยกับลูกเกิดมาเดินได้7จ็ดเอาอะไรครับ